สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที นี่คือเป็นบริเวณ บรรยากาศ เขาอ่างฤาไน บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ตามข้างทางเนี่ย เจอขี้ช้างเป็นจุดๆ แต่ไม่เจอตัวช้างนะ คิดว่าช้างน่าจะออกเป็นเวลาช่วงกลางคืน เมื่อสักครู่ต้นทางต้นด่าน เห็นลิงเยอะมากแต่ว่า <laughs> ถ่ายไม่ทัน ขี้ช้างตลอดทุกจุดเลยบริเวณนี้ เขาก็จะไม่มีเขียนว่ากิโลเมตรที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ก็คือแจ้งพิกัดไม่ได้ แต่ตอนที่เรามาถึงบริเวณนี้นะ ฝนก็น่าจะเพิ่งตกไป เขาก็จะมีป้ายด้านบนระวังช้างป่า แต่ก็มีคนสัญจรไปมาตลอดทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์รถกระบะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝน ซ้ายขวานี่ก็คือเขียวขจี ป่าบางช่วงก็เตี้ยๆ บางช่วงก็จะมีต้นไม้ใหญ่ครึ้ม ปกคลุมทั่วบริเวณ แต่เวลารถวิ่งผ่านสวนกันเนี่ยเขาก็คือจะพยายามเปิดไฟ เพราะว่าถึงยังไม่มืดแต่เขาก็จะเปิดไฟ เพราะว่าป่าช่วงจุดนี้จะครึ้มๆ ขี้ช้างเต็มถนนเลย จุดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ เป็นจุดที่มีขี้ช้างเยอะที่สุด บริเวณนี้น่าจะออกมาเป็นฝูง เราก็แจ้งพิกัดไม่ได้ว่า กิโลเมตรที่เท่าไหร่ เพราะณบริเวณนี้เขาไม่มีหลักกิโลเมตร เขาก็เขียนว่า ระวังอะไรสัตว์ข้ามถนนอะไรประมาณนี้นะ เขาเขียนไว้ที่พื้นของถนนเลยทีเดียว แต่วันนี้สิ่งที่พบเห็นก็คือเจอแค่น้องลิงเท่านั้นนะ แล้วก็เจอขี้ช้างแค่นั้นเองจริงๆ ไม่ได้เจอทั่วบริเวณเจอเป็นจุดๆ แต่มีหนูหนึ่งอย่างที่ ว้าว ข้างหน้าข้างหน้าจ้าพี่น้อง ลิงลิงลิงกำลังเดินอยู่เลยเทียว นี่ไม่ใช่ลิงหรือเปล่า ไม่เห็นแล้วน้องเข้าป่าไปแล้ว อ๋ออันนี้พังพรนะพังพรอุ้ยไม่ใช่ <laughs> เมื่อสักครู่ไม่ใช่พังพรนะตัวเงินตัวทองแต่เรามองไกลๆตาลายนึกว่าพังพร นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของทางเข้าด่าน สถานที่ก็ประมาณนี้เนี่ย ก็จะมีห้องน้ำมีที่พักให้ด้วยนะ นี่ก็เป็นบริเวณที่พักของ กรมป่าไม้ ช่วงนี้ก่อนถึง ด่านสุดท้ายแดดออกแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่อึมครึมเหมือนเมื่อสักครู่นะก็บรรยากาศดีกว่าเดิมมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี และด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็น ด่านสุดท้ายนะก่อนที่เราจะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นช่วงเช้าน่าจะคนเยอะกว่า แล้วก็สิ้นสุดการเดินทางออกจาก เขาอ่างฤาไนบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี่จะเจอต้นไม้ใหญ่สุดท้ายปลายทางบ๊ายบาย